ยายจำได้ไหมสองเดือนก่อนอะที่หนูย้อมผมสีทองอะที่ยายไม่ชอบอะ
ไม่ชอบชอบสีดำ
อ่ะแล้วแม่ย้อมสีอะไร
และช้างเย็ดเนี่ยมันและ
ยอมมันหัวฉันนะแม่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อคนอื่นล่ะนี่ฉันไม่ถึงจะไม่ได้ว่าแม่นั่นเปรียบเทียบ
อ๋อ
วายพูดเล็กพูดน้อยไม่ได้แล้วนะเที่ยงนี่นะ
ยายใจเย็น
พูดเล็กพูดน้อยไม่ได้นะ
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
พูดเล็กพูดน้อยไม่ได้แล้วแหละ
ไม่เอา
Everybody put your hands in the air.
นี่ครับอยู่กับผมแบรนด์ เด็กเหน่อนะครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีเออสวัสดีทุกคนคนดูด้วยสวัสดีคนดูด้วยเออสวัสดีคนดูครับทุกคนวันนี้ผมจะมา แกล้งแม่แกล้งยายนะ ทำไมถึงแกล้งแม่วันเนี้ยเข้าอ่ะให้ผมอ่ะย้อมผมเป็นสีดำไม่งงใช่ไหมเขาให้ผมอ่ะย้อมผมเป็นสีดำแล้วเข้าเองอ่ะมีซีดอะไรที่ย้อมผมได้เป็นสีแบบสีเจ็ดใส่ลุงอ่ะย้อมทุกอาทิตย์เลยวันนี้ผมไม่ยอมหรอกใช่ไหม ก็คือว่าเรื่องผมจะให้แม่กับยายอะทะเลาะกัน ผมจะให้เขาแบบว่าแฟะกันไปแฟะกันมาแล้วผมจะไปฟ้องยายว่าเขายอมผมตลอดเวลามึงเป็นอะไร โอเคเราเจอกันนะเดี๋ยววาร์ปวาร์ปกันเลยเดี๋ยวครับยายทำอะไรอยู่เนี่ย
ตำพริก
อ๋อตำพริกเผ็ดไหมล่ะเนี่ย
พริก
ยายถามอะไรหน่อยดิ
ทำอะไรล่ะ
ยายจำได้ไหมสองเดือนก่อนน่ะที่หนูย้อมผมสีทองอะที่ยายไม่ชอบอะ
ไม่ชอบชอบสีดำ
อ่ายายหนูย้อมสีดำใช่ไหม
เออ
อ่า ยายจำได้ดีใช่ไหมว่าให้หนูย้อมสีดำ
จำ เออ
ไม่ชอบคนย้อมสีอื่น
ไม่ชอบชอบสีดำอย่างเดียว
แล้วแม่ย้อมสีอะไรอะ
สีแรด
ฮะ
สีแรด
สีอะไรนะ
สีแรดสีที่แม่ไม่ชอบอ่ะ
แล้วเขาย้อมทำไม
ไม่รู้มันจะห้ามผัวหรือมั้ง
อุ้ยเลย
อ้าว
มันแรดนะมันจะห้ามผัว
ยอมมันหัวฉันนะแม่
อ๋อ
เออนั่นแหละมันแรด
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อคนอื่นล่ะนี่ฉันไม่ถึงจะไม่ได้ว่าแม่นั่นเปรียบเทียบ
มัน มันอยากจะมีผัวไงมันไม่ยอมพบไหม
อ๋อ
ไม่เกี่ยวยอมพ่ออะไรไปจ้องห้าผัว
เออ แรดอีชายมันแรด
โดนไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่เกี่ยวนะ
แหมคนยอมพ่อเขาต้องต้องจะมีผัวใช่ไหม
เออ ควายพูดเล็กพูดน้อยไม่ได้แล้วนะเที่ยงนี่นะ
ยายใจเย็น
พูดเล็กพูดน้อยไม่ได้นะ
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
พูดเล็กพูดน้อยไม่ได้แล้วนะ
ก็แค่ยอมพ่อเอง
ควายมึงเป็นลูกกูไม่ได้เป็นแม่กูพูดมั่งไม่ได้นี่พูดละเที่ยงนี่นะ
เฮ้ย
ก็แค่ยอมพ่อมันผิดอะไรแบน
ว่ามั่งไม่ได้มันเป็นไรละ
ปะโถเอ้ย
เฮ้ย
โธ่เดี๋ยวตีได้ เที่ยงดีนักว่าไม่ได้เลย
ไม่ได้เที่ยงฉันพูดเปรียบเทียบ
ไปเลยไม่ต้องมาเป็นลูกกูออกไป ไม่ต้องมาเป็นลูกกูไป
โอ้โหก็แค่ผมเนี่ยนะ
ออกจากบ้านกูไป ออกจากบ้านกูไปเลย
โอ้โห
โอ้โห
เออว่าไม่ได้ก็ไปเลยไม่ต้องมาอยู่กูไปไปอยู่กับพวงนะ
โอ้โหแล้วแกใครจะดูเลี้ยงแม่
กูดูตัวเองได้
ใครจะเช็คขี้เช็คเยี่ยวให้
ไม่ต้องเช็ดกูเช็ดกูเอง
โอ้เป็นคนแก่ปากหลายเนี่ย
ไป ไป
โอ้โห
ไม่ต้องอยู่ไปไปเลย
กับข้าวแกงเอง นั้นเป็นแกงเองแล้วนะ
ไป
เฮ้ย
ไป
ใจเย็นนี่หนูแค่
ไม่ได้มันไปอยู่ที่อื่นไม่ให้มันอยู่
เออไปก็ไป
ไปเออ
ไม่ย่าย่าย่า ไม่เอาไม่เอา โหแม่ยายทำไมตัดพูดอย่างนั้นล่ะ โอ้โห
เออ
อยู่กันนานแล้วนะ
อยู่กันหน้านี่แหละครับดี
คือแทนที่จะพูดกันดีๆเออหนูแค่แกล้งเล่น
พูดดีไม่ได้หรอก
หนูแค่พูดเล่นเฉยๆโหลูกใหญ่นะ
พูดดีไม่ได้ต้องพูดอย่างนี้แหละ ลูกยายยายก็ไม่เอายายอยู่คนเดียวได้
แล้วจะทำยังไงเนี่ยแล้วถ้าเข้าไปไหนแล้วขึ้นมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่เกิดหรอกเกิดให้มันไปเลย
โอ้แล้วก็ตอนนี้มาคาดอะไรกันไม่รู้เนี่ย
ทำเองไปดิ
โอ้ลูกก็ทำไม่เป็นหรอกเนี่ย
หัดหัดทำไป
ทำอะไรมันเผ็ดมันต้องใส่พริกปะเนี่ย ใส่มะเขือเนี่ย
กินมันเปล่าๆนั่นแหละ
กินน้ำเปล่าบ้าอะไรล่ะ แล้วแม่ยายก็ไปทะเลาะกับแม่
ก็ทะเลาะกับมันมาให้มันอยู่
หน่วยพูดเบาๆพูดก็ไปว่าใช่เล่นตัดแม่ตัดตัดลูกกันโอ้
เล่นไม่ได้ต้องเอาจริง เล่นมันได้ดิ
อ๋อคือเขาเอาจริงใช่ไหม
เออ
โอ้โห
ต้องเอาจริงๆ
โอ้โหแล้วจะทำไงเนี่ยลูกตามที่ไหนเนี่ย
เก่งก็ไม่ต้องตามมัน
โอ้
อย่าไปตามมาไหมแล้วครับมันไปแล้วมันไปไปเลย
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยยายก็ชอบเอาจริงเอาจังลูกแค่พูดเล่นแกล้งเล่น
เอาจริงสิ
ลูกถ่ายคลิปเล่นเล่น
เล่นไม่ได้ต้องเอาจริง
โอ้ละด่ากันจริงเนี่ยเป็นทะเลาะกันทุกวันเป็นอย่างเงี้ยแล้วรอบเนี้ยแล้วตัดตัดกันนะตัดกันเพื่ออะไร
ตัดไปเลยไม่เอาหรอก
ยายทำต่อลงไปตามแม่ก่อน
เออ
เอาแมสไปนี่แหละแม่อยู่ไหนรู้ไม่ได้ใส่แมสแล้วกลัวเขาติดโควิดว่ะรู้ว่าคอนเทนต์บ้าบออะไรคิดถ่ายแปลกๆทุกคนวันนี้ผมจะมา แกล้งแม่แกล้งยายนะ
แกงแม่แกงยายนะ
ยาย แม่ไปไหนเนี่ยหลังเขาทะเลาะกับยายนะเขาจะชอบไปไหน
หนูเราไปชายป่าทางโรงเรียนทางซูซานนั่นแหละ
อ๋อที่พี่ซูซ่าแล้วนะ
เออ
ตั้งแต่เด็กเลยไหมเขาทะเลาะกับยายเนี่ยแล้วเขาอยู่ตรงนั้น
เออมันต้องไปอยู่ป่าทางท้องโนแหละ
อืมเล่นลูกครับเล่นลูกขับรถไปตามยายก็นะเฮ้ยแม่ก็นะ
โน่นแหละ เออไปตามก่อนเอาไปตามก่อน
โอเคโอเค
นั่นแหละอยู่ทางโน้นแหละ
เดี๋ยวดูรีบไปก่อนเลยหูแล้วหัวก็เป็นอะไรก็ไม่ใส่แม่ตัวเล่
เออแม่ไปแม่ไป
เรื่องเรื่องอะ โอ้ย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่ได้ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวา ที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิ
เลยเฮ้ย โหว้าแล้วอยู่ป่า แม่ แม่ กลับบ้านได้เร็ว แม่กลับบ้านได้เร็ว แม่
อะไร
อยากก็ไปกลับบ้านแม่ใส่ดิ
ยายให้งอนหรือยัง
อยากก็บอกให้กลับบ้านแล้ว เอาแม่ใส่
ยายโกรธแม่อยู่แม่ไม่ไปหรอก
ไม่โกรธหรอก
เอออยู่สักพักนึง
เออไม่เอาอยู่ไปกลับบ้าน
ยังไม่กลับหรอกอยู่สักพักนึง
ถ้าเป็นโควิดแต่มาเล่นอะไรเนี่ยโอ้ยังไปโกรธยายเยอะเลยนะหนูผิดเองหนูขอโทษเมื่อกี้หนูเล่นไม่รู้เรื่องแล้วแหละ
ตรงเนี้ยมัน เออแล้วมึงต้องแกล้งอะไรแบบนี้ล่ะทำไมเขาโกรธนะ
หนู
ด่ากูลั่นบ้านเลย
หนูขอโทษหนูขอโทษ หนูจะไม่ทำอีกแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรลูก
เออหนูทำทำถ่ายคลิปไปใช่ไม่มีอะไร
เดี๋ยวแม่ก็กลับเดี๋ยวก่อน เฮ้ยรอสักพักก่อนเดี๋ยวกูค่อยไป
โอ้ครับเฮ้ย
มึงกลับไปเถอะ
ครับผู้คนก็มองให้เต็มหมดอายเขา
อายอะไร
พี่มองให้เต็มไปหมดกลับบ้านได้เร็ว
กูกลัวพี่กลับบ้านนะครับ
เออกลับบ้าน
กลับบ้านครับ
โอเค
เออไม่งอนแล้ว
เดี๋ยว โอเคเราเราขับรถกลับบ้านก็นะ
อย่าแกล้งกูอีกวันนี้นะมันบ้า เอาสะเดาไปกิน
โอเคอ่ะ
โอ้โหมองมอง
โอ้ยยายก็บอก แม่หลบดีแล้ว แม่ ยายมาแล้วเนี่ย
เจอแล้วเลย
เจอแล้ว
กูนึกว่าเป็นพี่อยู่ที่เจดีย์
อุ้ยเฮ้ยยาย
ใครจะไปอยู่ที่เจดีย์
โอ้โหพูดกันดีๆก็ได้เข้ามาแล้วเนี่ย
ใครจะไปที่เจดีย์
โอ้
พี่เยอะแยะใครจะนั่งอยู่ล่ะทั้งวันเขาก็งอนงอนแป๊บเดียวแหละ
โอ้
แล้วมึงอ่อนไปกูนึกว่าก็ไปอยู่พี่กับเจดีย์เนาะ
ใครจะอยู่กับพี่แบน
โอ้ ไม่อยู่กับพี่หรอกนี่ยาย
แบนมันแกล้งฉัน
ยายไม่มีอะไรหรอกลูกลูกลูกแค่แกล้งเฉยๆทำคลิปไปเฉยไม่มีอะไร
แกงเลย
เออแกล้งขอโทษครับ
เออ
ไม่มีอะไรลูกก็กับทางลูกขอโทษก่อนขอเข้ามา
ไม่ต้องขอโทษยายยายไม่รู้
เออขอขอขอเข้ามาไง
อ่ะขอโทษที่เสียงดังอ่ะ เอาสะเดาไปกินนะยาย แกนี่ความดันขึ้น
โอ้น้างอมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะทุกคนงั้นบ๊ายบายนะฝากติดตามกดฝากติดแชร์กดติดแชร์แล้วก็ subscribe อีกนะ บ๊ายบาย
ปิดเฮียอะไร
เด้อ